วันนี้ก็เป็นวันที่1ของเดือนตุลาคม วันนี้เรามาเช็คดวงชะตาราศีของท่านที่เกิดในแต่ละวัน นับตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ว่าเป็นอย่างไรในช่วงที่เข้าสู่ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในเรื่องของดวงชะตาราศีท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในระหว่างวันที่1นี้เป็นต้นไป ดวงของท่านจะดี จะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรทำอะไรย่อมจะเกิดผลดีกับตัวของท่านทางนั้นไม่ว่าจะเป็นในด้านของการเงินการงาน โชคลาภก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไป พอเข้าสู่ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ จะรับโชคใหญ่จะได้รับรางวัลใหญ่ๆในวันนี้เตรียมรับเงินรับทองได้ ในเรื่องของการเงินนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะเป็นคนที่มั่งมีเป็นเศรษฐีก็ว่าได้ ในช่วงของวันนี้บางคนจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนก็จะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน เรียกว่ารายได้ดีในวันนี้ในช่วงของเดือนตุลาคมที่จะมาถึงนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ เงินหาง่ายงานหาคล่องทำอะไรก็มีคนคอยสนับสนุนมีคนคอยช่วยเหลือท่านดวงของท่านนั้น มีความโดดเด่นอย่างมากทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ในช่วงนี้นับตั้งแต่วันที่1เป็นต้นไปดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอย่างมาก ในช่วงนี้ในเรื่องของการงานก็ดีท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆคนเกิดวันอาทิตย์นั้นในเรื่องตกงานจะไม่มีต่อไปนี้ดวงของท่านจะทำอะไรก็ มีโชคมีลาภอยู่เสมอ ในเรื่องของความรักความใคร่ก็สมหวังทำอะไรก็มีความสุขมีความเจริญ ท่านใดที่ยังเป็นโสดก็จะเจอเนื้อคู่ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเป็นสาวในช่วงนี้อาจจะไปเจอเนื้อคู่ตามเทศกาล ตามงานต่างๆอันนี้บางทีก็ไปเจอด้วยตัวเองบางทีก็มีคนนำพา เขาเรียกว่าแม่สื่อแม่ชักอันนี้ก็จะทำให้ท่านรู้จักกับคนรักได้ดี ในช่วงของ เดือนนี้เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์ดวงของท่านนั้นดีในช่วงนี้ ต่อมาคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่1ของเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปดวงของท่านก็จะดีอีกเช่นเดียวกัน แต่ในเรื่องของการงานคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ทำงานอะไร ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังสักหน่อยอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านจะทำให้ท่านนั้น ต้องหนักใจหรือเหน็ดเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการทำงานในช่วงของเดือนตุลาบางคนก็ มีโชคมีลาภได้เปลี่ยนงานบางคนก็ได้งานใหม่ๆเข้ามาก็ขอให้ท่านตั้งอกตั้งใจ ทำงานให้ดีบางคนก็มีการเกษียณอายุงานก็มี ในช่วงนี้คนที่เกิดในวันจันทร์ล้วนแต่ในเรื่องของการงานดีแต่บางสิ่งบางอย่างก็ต้องระวังไว้อย่าไปไว้ใจใคร การทำงานร่วมกันอีกอย่างหนึ่งคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ต้องระมัดระวังไว้บ้าง อาจจะมีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบกันก็มีในเรื่องของการงาน บางครั้งนั้นเราทำรวมกันหลายคนความเข้าใจหรือว่าความคิดอาจจะมีการแตกต่าง ซึ่งกันและกันได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในเรื่องของคนรักคนใคร่ดี ในช่วงนี้จะทำอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องของการงานก็อีกเช่นเดียวกัน คนรักคนใคร่ก็ช่วยในช่วงนี้ก็ถือว่าความรักของ คนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์จะดีจะทำอะไรก็มีความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ต่อมาท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันที่1ของเดือน ตุลาคมนี้พอเข้าสู่ในช่วงของเดือน ตุลาคมนี้นับว่าดวงของท่านมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภอันนี้ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงบางคนนั้นก็เปลี่ยนไปในทางทิศที่ดี ในเรื่องของการเงินก็ถือว่ามีโชคมีลาภบางคนก็ได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโต ในช่วงของวันที่1นี้คนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ดวงของท่านจะเหมาะกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน แต่หากว่าท่านจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็ให้ท่านลองเสี่ยงดวงท่านจะมีโชคมีลาภในวันนี้ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ว่าได้ เรียกว่าในเรื่องของการเงินนั้นวันนี้ท่านจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคนที่เกิดในวันอังคาร จะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาในเรื่องของการงานก็ถือว่ามี ในช่วงนี้จะมีงานหมุนเวียนเรียกว่ามีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกด้วย งานที่ท่านทำอยู่ก็เป็นงานที่ดีอยู่แล้วท่านจะได้งานใหม่เข้ามาเสริมอีกในช่วงนี้ถือว่าคนที่เกิด <coughs> อยู่ในวันจันทร์นั้นดวงของท่านมีความโดดเด่นในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ <coughs> แต่ให้ท่านระมัดระวังสักหน่อยในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย อาจจะมีมากในช่วงนี้อยากได้อะไรก็ต้องหักห้ามใจไว้บ้าง ในช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับนิดหน่อยเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองต้องประหยัดไว้บ้างจะเป็นการดี นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำเดือนนี้ ต่อมาคนที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้ เข้าสู่ในช่วงของวันที่1ของเดือนตุลาคม ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้ ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนการเสี่ยงดวงนั้นอาจจะมีโชคมีลาภ จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ว่าได้ในช่วงนี้ดวงของท่านจะดีจะมีคนเอาโชคเอาลาภมาให้ท่านในวันนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการเงิน ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย คนที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้จะหยิบจับอะไรทำอะไรจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย เงินทองก็จะหาง่ายการงานก็รู้สึกว่าจะหาคล่องด้วยในช่วงของ วันนี้เป็นต้นไปคนที่เกิดอยู่ในวันพุธ ในช่วงของวันที่1ของเดือนตุลาคมนี้ถือว่าดวงของท่านมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดี <coughs> ในเรื่องของการงานการเงิน ในช่วงนี้ถือว่าคนที่เกิดอยู่ในวันพุธนั้นดวงของท่านดีทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ คนที่เกิดอยู่ในวันพุธ ในช่วงของเย็นๆวันนี้จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อน เงินที่ท่านหามานั่นก็ถือว่าจะหลั่งไหลเข้ามาการลงทุนอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ท่านลงทุนอะไรไป ก็จะได้คุ้มค่าเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้ก็ถือว่าคนที่เกิดอยู่ในวันพุธทำอะไรรีบลงมือทำได้สำหรับในวันนี้ ต่อมาคนที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสกันบ้าง ในช่วงของวันนี้ท่านจะวุ่นวายตอนเช้าก็จะมีการ หาโน่นหานี่หรือว่ามีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งการลงทุนอะไรในช่วงของวันนี้จะมีความสำเร็จจะวุ่นวายสักหน่อยในช่วงของตอนเช้าๆตอนสายๆในวันนี้คนที่เกิดในวันพฤหัสจะมีการ จับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการเงินการทองแต่ก็ไม่เป็นไรแต่พอถึงตอนเย็นๆท่านจะมีรายรับมีโชคมีลาภเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านบางคนได้เงินหมื่นเงินแสนบางคนได้เงินก้อน ก็มีวันนี้ถือนึกว่าในเรื่องของการเงินคนที่เกิดอยู่ในวันพฤหัส จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนแต่ตอนเช้าๆท่านจะต้องลงทุนไปก่อนพอถึงตอนเย็นๆบ่ายๆท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านก็ถือว่าในเรื่องของการลงทุนจะไม่เสียเปล่าการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็อีกเช่นเดียวกันวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดี เป็นวันที่ท่านมีโชคมีลาภจะทำอะไรก็มีความสำเร็จการงานดีการเงินก็ดีในช่วงนี้คนที่เกิดในวันพระฤหัสดวงของท่านนั้นมาแรงวันนี้ถือว่าดวงของท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอีกด้วย ต่อมาคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในช่วงของวันที่หนึ่ง ของเดือน <coughs> ตุลาคมนี้ <coughs> ก็ถือว่าดวงของท่าน <coughs> เหมาะกับการ สำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นับว่าในช่วงของวันที่หนึ่งก็เหมาะกับการลงทุน อีกเช่นเดียวกันวันนี้ท่านลงทุนอะไร มั่นใจอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการสิ่งที่ท่านเคยรอคอย ก็มาถึงแล้วในเรื่องของการเงินการงานวันนี้ถือว่าดีการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอีกด้วยคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านแต่ท่านต้องลงทุนไปก่อน ในช่วงของตอนเช้าๆวันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นเหมาะกับการลงทุนท่านลงทุนไปแล้วจะไม่เสียเปล่า พอถึงตอนเย็นๆท่านก็จะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ในช่วงของวันนี้ถือว่าคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์นั้นดวงของท่าน มีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันการงานก็อีกเช่นเดียวกันรู้สึกว่างานของท่านวันนี้จะยุ่งยากเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีคนมาช่วยและมีคนมาแบ่งภาระให้ท่านนั้นได้สะสางทำงานได้ดีจะมีโอกาสร่ำรวยอีกด้วยในวันนี้ถือว่าโชคลาภกำลังมาคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ดวงของท่านก็จัดว่ามาแรงทำอะไรก็มีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือ ในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ต่อมาคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์วันนี้วันที่หนึ่งซึ่งเป็นวันที่ดีของท่านอีกหนึ่งวันวันเริ่มต้นของเดือนตุลาคมท่านจะมีโชคมีลาภในวันนี้ทำอะไรให้ท่านรีบลงมือทำการลงทุนอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะ ลงทุนในด้านไหนก็จะมีกำไรเกิดขึ้นวันนี้ท่านจะวุ่นวาย ตอนสายจะตื่นเต้นตอนเย็นจะได้รับเงินได้รับทองคนที่เกิดวันเสาร์นับว่าดวงของท่านวันนี้มีความสดใสมีความสว่างไสวทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยท่านอยู่ในช่วงของวันนี้เงินทองจะหาง่ายการงานก็จะหลั่งไหลเข้ามางานก็จะมีงานดีๆจะมีเข้ามาหาท่านและจะมีคนคอยช่วยเหลือถ้าหากว่างานที่ท่านทำนั้นเหน็ดเหนื่อยมากก็จะมีคนแบ่งภาระ เอาไปทำช่วยกันในวันนี้ถือว่าในเรื่องของการงานดี การเงินก็มีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านตอนเช้าท่านจะวุ่นวายท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่พอถึงตอนเย็นๆท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรา ในวันนี้จงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี